อ้าวเอาครับทริปนี้เรายังไงนะ เรามาเปิดหัวกันที่บ้านสอน
อ่า เรา
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดกาญจนบุรีครับผม
เดี๋ยวนี้ทำไมเที่ยวใกล้วะ
ก็เที่ยวใกล้เที่ยวใกล้สลับกัน
นี่บ้านเพื่อนอยู่ใกล้เที่ยวใกล้บ้าง
ใช่ไม่หรอก เพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงเที่ยวไปทุกที่นะไม่เคยเที่ยวบ้านกูเลย
โอ้ยนี่ดูบ้านดูบ้านดูบ้านนี่ดูบ้าน นึกว่าคาเฟ่อเมซอนเมื่อคืนนอนเปิดแอร์
เออนึกว่าคาเฟ่เนี่ย
เยี่ยมครับเดี๋ยววันนี้นี่จะพาไปเที่ยวถูกต้องไหมถูกต้องเที่ยวที่ไหนอ่ะเดี๋ยว
แนะนำเจ้าของสถานที่
อย่าพูดเจ้าถิ่นไม่ได้เจ้าดูแบบเดี๋ยวชาดามาโอเค
อ๋อ
ยังไงนะ
ไปแมคโคร
กูมาการให้ไปแมคโคร
เออ เฮ้ยมันต้องเป็นสะพานข้ามีแม่น้ำแควอย่างเงี้ยเออ
เด๋ยวไม่หา บ้านมา แล้วโอเค
ว่าไป
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะ ไปเช็คอินแน่ ไปเจอกันครับ
ขึ้นเที่ยวนี้
ไหนผมนี่ อันนี้มืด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 
ระวังระวังระวัง
โอ้ยมัน
เดียเดี๋ยวตก
สวยสวยสวยหน่อยนี่ใบหม่อนสวยหน่อยนี่พ่อมันอ๋อ
เออในบ้านสอน
นี่ไหนนะไหนบ้าน
เนี่ย
โอ้บ้านยังก็ว่าง
อันนี้หนูตักของตัว เล่นเข้าไป
โอ้นั่งสำล้อมาเลยโอเค thank you thank you thank you ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
อ้าวทำไมเขาไม่ขายกล้วยทอดเขาไม่นิยมขายกล้วยทอดแล้ว นู่นนู่นนู่นกล้วยทอด
นี่ action อยู่ในโรงหนังเลยนะ เอามา อยู่ในโรงหนังนะเนี่ย
เสียงแล้วนี่เรามาดูฟาสเสียงดังมากเลยเสียงไอ้นี่ก็ไอแม็กอีก เดี๋ยวไปซื้อข้าวโพดก่อน
เลี้ยงขอนนี่
ว้าว สุดยอดเลยคนนี้
น้ำไหม
องุ่น
เฮ้ย น้ำองุ่นขายออกเลย
อ้าว
งานกฐินดอนเจดีย์
แจกน้ำไงแต่กินน้ำอะไรนะน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว หมูทอดที่เด็ด
เมนูอะไรนะ
เมนูหมูทอด
โอ้โห มีอะไรบ้างเลงอะไรไว้อีก
เดี๋ยว ยังอยากกินขนมโตเกียวเพราะหวานมากน่าจะหวานแม่ค้านะ
สาวๆเยอะ
มาเราไปต่อที่ก๋วยจั๊บกัน
ดีๆครับ ของอร่อย ไม่หมายถึงทางร้านเขาก็ขายอย่างนั้นอยู่แล้ว Action เมนูอะไรละ
เฉาก๊วยครับผม เนี่ยมาดูที่ร้านนะ เฉาก๊วยนมสด สีสัน
อร่อยนะ
อร่อยดีหวานดีใช้ได้เนื้อเฉาก๊วยหนึบๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดไข่ครับผม
หน้าร้าน
นี่เรามากินก๋วยเตี๋ยวดูดไข่ เขามีไข่แห่งความรักไปไหนวะ
อืม
นี่ไข่แห่งความรัก
ทำไมวะ
มันสีชมพูไง
ไม่
ขาวด้วยความรัก
แต่ว่าแมงสาบร้านเนี้ย อาบน้ำทุกตัว
แต่หนูไม่รู้ไง
หนูเป็นบางตัวไง
หนู อ๋อหนูเป็นบางตัวมาได้เหรอ
เจอได้กินได้เลยเหรอ
เจอก็กินได้เลยเพราะมันสะอาดแล้ว
ทำแบบว่า ไม่รู้ไม่ชี้ไปไม่ต้องมาโวยวายมาโพส
ไม่ใช่ พี่จะโวยวายไม่ได้ดิเพราะว่าพี่ได้พิเศษคนอื่นเขาไม่ได้ถูกปะ
ให้เสียหาย
อ๋อเราเป็นพิเศษไงพิเศษใส่ถุง
เออพี่ก็ต้องแบบ เออ
จริงๆกับพี่ได้ไข่แมงวันด้วยนะผมแถมไข่ให้เป็น100ใบเลย
โอ้โห
ปกติได้แค่ใบเดียวใช่ไหมพี่ แล้วเจอไข่แมงวันเป็นร้อยเลยพี่
ไข่เราต้องมีสองใบแล้วใบหนึ่งพิการดิ
ร้านนี้มัน
แล้วทองแดงเลย
ร้านนี้มันร้านนี้มันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ร้านนี้มันร้านนี้มันไหม
มัน
นะตลาดชื่อดัง
ตลาดเจเจ
ดังไหม ตลาดเจเจกาญจนบุรี มันจังหวัดกาญนะ ไหนอ่ะ
ที่นี่มันความดังขนาดไหนตลาดเจเจ
แบบของเยอะแล้วก็ อาหารอร่อย
อร่อยด้วย Walk Street อย่าลืม
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วรถไฟ ว้าว รถไฟมาจริงๆมา
จริงครับ แต่เรื่องความตรงเวลารถไฟไทยนี่
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
<laughs>
พูดมาก็คือมา
มาแล้ว
มาก็คือมาอย่างนี้ดีกว่า
รถไฟมา
มาแล้วครับเราจะไปไหนเนี่ย
เราจะไปถ้ำกระแสครับ
ถ้ำกระแสถ้ำกระแสไป
เราได้ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับ
ถ้าได้ประจำเลย
อารมณ์ดี
ไปถึงนี่ได้
โอ้ ยังจริง
ขับรถมาไกลตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำ